สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์ตลาดหุ้นที่วันนี้ดูเหมือนจะกำลังเล่าเรื่องสองเรื่องที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยเราเห็นพวกยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่เคยเป็นดาวเด่นของตลาดนะคะตอนนี้เหมือนกำลังอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ในอีกด้านหนึ่งสินทรัพย์อื่น ๆ อย่างหุ้นขนาดเล็ก หรือว่าแม้จะคริปโตกลับกำลังคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้มันก็เลยตอกย้ำภาพที่นักลงทุนหลายคนกำลังพูดถึงกันเลยนะคะว่า นี่คือตลาดของคนเลือกหุ้นหรือ stock pickers market ของจริงเลย ที่แบบการลงทุนแบบเหวี่ยงแหวจะเจ็บตัวได้ง่ายๆ
ครับ
คำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมหุ้นที่ทุกคนรู้จักดีถึงกำลังดิ้นรน ในขณะที่สินทรัพย์อื่น ๆ กลับพุ่งทะยาน เราจะมาสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังจากข้อมูลการพูดคุย วิเคราะห์ตลาดแบบสด ๆ ของกลุ่มนักลงทุนกันค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องตลาดของคนเลือกหุ้นที่ยกขึ้นมานี่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การหมุนเวียนของเงินทุนหรือ rotation ซึ่งกำลังเป็นหัวใจของตลาดในตอนนี้เลยครับ
อ๋อ rotation
ใช่ครับ แนวคิดก็คือว่าเงินที่ไหลออกจากหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ได้หายไปไหนจากตลาดนะฮะ แต่มันกำลังถูกย้ายไปหาโอกาสในภาคส่วนอื่นแทน
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ภาวะที่นักลงทุนกลัวความเสี่ยง จนเทขายทุกอย่าง หรือที่เรียกว่า risk off
อืม
แต่มันคือการย้ายที่เสี่ยงมากกว่า ซึ่งภาพที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดที่สุดเลยนะครับ จากการพูดคุยที่เราได้มา ก็คือหุ้นในกลุ่มเศรษฐกิจจริง หรือ real world economy อย่าง Exxon Mobil ที่กำลังทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาล มันสวนทางกับหุ้นเทคอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ภาพของ Exxon ที่พุ่งสวนทางกับหุ้น Tech นี่มันชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ งั้นเราลองมาดูฝั่งที่กำลังเจอปัญหากันก่อนดีกว่า ในบทสนทนานั้นเขาพูดถึงกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ว่ายังไงบ้างคะ
ในกลุ่มนั้นเขาระบุชื่อชัดเจนเลยแหละครับว่า หุ้นอย่าง Broadcom Amazon Apple Meta แล้วก็ Microsoft กำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ดิ้นรนหาผู้ซื้อ
โห
ซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แล้วก็มีทฤษฎีหนึ่งที่น่ากังวลเขาบอกว่า ตราบใดที่หุ้นเทคกลุ่มนี้ยังหาฐานของตัวเองไม่เจอ ตลาดโดยรวมก็จะไปต่อได้ลำบาก
ค่ะ
เหตุผลก็ตรงไปตรงมาครับ เพราะว่าน้ำหนักของหุ้นไม่กี่ตัวนี้ ในดัชนีอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันมหาศาลมาก
จริงด้วยค่ะ
ถ้ากลุ่มนี้ไม่ไปดัชนีก็ขยับยากตามไปด้วย
นอกจากภาพรวมแล้วมีปัจจัยเฉพาะตัวอะไรที่กดดันหุ้นกลุ่มนี้อยู่ไหมคะ
มีประเด็นที่น่าสนใจมากที่ถูกหยิบยกขึ้นมาครับ นั่นคือเรื่องค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแล้วก็น้ำของศูนย์ข้อมูล หรือ Data Centers
อ๋อ Data Centers
ใช่ครับ ที่กำลังจะกลายเป็นต้นทุนก้อนใหญ่ที่บริษัทเทคอาจจะต้องเริ่มรับผิดชอบเองมากขึ้น คือที่ผ่านมาพวกเขาอาจจะผลักภาระบางส่วนไปได้ แต่ด้วยกระแส เอ ไอ ที่ทำให้ความต้องการพลังงานพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ทำให้ต้นทุนส่วนนี้เริ่มถูกจับตามองอย่างจริงจัง และมันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่ออัตรากำไรของบริษัทเหล่านี้ได้เลยในอนาคตอันใกล้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต่อให้รายได้โต แต่ถ้าต้นทุนมันโตเร็วกว่ากำไรก็ลดลงได้เหมือนกัน ทีนี้พอเราเห็นภาพฝั่งที่อ่อนแอแล้ว ลองสลับไปดูฝั่งที่แข็งแกร่งบ้างดีกว่าค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่สมดุลขึ้น
แน่นอนครับ กลับไปที่หุ้นกลุ่มเศรษฐกิจจริง ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้น อย่าง Exxon Mobil หรือ เอ็กซ์ โอ เอ็ม เนี่ย ไม่ใช่แค่การทำจุดสูงสุดใหม่ธรรมดานะครับ แต่มันคือการทะลุกรอบฐานราคาที่สะสมพลังมานานถึง สามถึงสี่ ปี
โอ้โห สามสี่ ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แถมยังมีเงินปันผลที่ดีด้วย ในบทสนทนาเขาถึงกับเรียกว่าเป็น power couple of dividend plus best breakout เลยทีเดียว คือได้ทั้งการเติบโตของราคา แล้วก็ได้กระแสเงินสดไปพร้อม ๆ กัน
เหมือนได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคะ
ใช่ครับ และอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่ถูกมองว่าเหมือนธงเขียวหรือ green flag ส่งสัญญาณบวกให้กับเศรษฐกิจ ก็คือราคาของทองแดงหรือ copper ครับ
อ๋อ ด็อกเตอร์ Copper
ใช่เลยครับ ที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้จุดสูงสุดตลอดกาล ในแวดวงการลงทุนมักจะเรียกทองแดงว่า Doctor Copper เพราะมันมีความสามารถในการวินิจฉัยสุขภาพของเศรษฐกิจโลกได้ค่อนข้างแม่นยำ การที่ราคาทองแดงแข็งแกร่งแบบนี้ จึงเป็นอีกหลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่า แม้ภาคเทคโนโลยีจะกำลังสะดุด แต่เศรษฐกิจในภาพรวมจริง ๆ แล้ว อาจจะยังคงแข็งแรงอยู่ครับ
โห พอเห็นภาพรวมสองขั้วที่แตกต่างกันสุดๆ แบบนี้แล้ว ยิ่งทำให้อยากรู้เลยค่ะว่า ถ้าเจาะลึกลงไปเป็นรายตัว หุ้นตัวไหนที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษบ้างคะ
มีการพูดถึงหลายตัวเลยครับ ถ้าเริ่มจากฝั่งที่ดูดีนะฮะ ในกลุ่มชิปด้วยกันเอง หุ้นอย่าง เอ เอ็ม ดี กลับได้รับความสนใจ และก็ดูมีทรงดีกว่าหุ้นชิปตัวอื่น
อืม
และที่น่าแปลกใจคือ บางตัวเป็นหุ้นขนาดเล็ก ซึ่งตามทฤษฎีการหมุนเวียนเงินทุนในตอนนี้ น่าจะทำผลงานได้ดี แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าวเหรอคะ
ครับ เช่น Rivian หรือ อาร์ ไอ วี เอ็น แล้วก็ Unity หรือ U ทั้งสองตัวนี้กำลังทดสอบฐานราคาเดิม แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนัก สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนพอสมควรเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่ถูกเรียกด้วยสมญานามที่เอ่อเจ็บปวดมากว่าเป็นวัวที่น่าสังเวชหรือ miserable cow ก็คือ Tesla ครับ
โอ้โห ใช้คำได้เห็นภาพความรู้สึกของคนที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่เลยนะคะเนี่ย
แสดงว่านักลงทุนในกลุ่มนั้นคงจะเจ็บปวดกับหุ้นตัวนี้มาพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาครับ แต่ถ้าจะให้เจาะลึกลงไปอีก กลุ่มซอฟต์แวร์ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ดัชนีที่ใช้แทนหุ้นกลุ่มนี้คือ ไอ จี วี ซึ่งในบทสนทนาบอกตรงๆเลยว่าภาพรวมของมันดูแย่มากหรือ looks terrible
ทั้งกลุ่มเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ในความอ่อนแอโดยรวมนั้นกลับมีการพูดถึงหุ้น สอง ตัว ที่อาจจะเป็นโอกาสในการช้อนซื้อหรือ bottom fishing ได้ครับ
น่าสนใจค่ะ ในกลุ่มที่ดูแย่แต่กลับมีเพชรซ่อนอยู่
อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ ตัวแรกคือ MongoDB หรือ เอ็ม ดี บี ในการวิเคราะห์ทางเทคนิค เขาชี้ให้เห็นว่าหุ้นตัวนี้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนมานาน
อืม
ทำให้มันเป็นหุ้นที่บริหารความเสี่ยงได้ง่าย เพราะนักลงทุนจะรู้ว่าจุดไหนคือแนวรับสำคัญ ที่ถ้าหลุดไปต้องยอมแพ้ และในทางกลับกัน ถ้ามันสามารถทะลุแนวต้านด้านบนไปได้ ก็มีโอกาสเติบโตอีกมาก เป็นการเดิมพันที่มีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่ชัดเจนครับ
คือต้องไม่เดาสุ่ม แต่มีแผนการที่ชัดเจนรองรับ
ถูกต้องครับ ส่วนอีกตัวคือ DocuSign หรือ D O C U ที่กำลังเกิดสัญญาณทางเทคนิคที่เรียกว่า Golden Cross ในกราฟรายสัปดาห์
Golden Cross
ครับ สัญญาณนี้ก็คือการที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ในระยะสั้น ตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว นักเทคนิคจะมองเป็นสัญญาณยืนยันการกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า แม้ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมจะดูไม่ดี แต่การมองหารายตัวที่แข็งแกร่งกว่ากลุ่ม ถือเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมากในตลาดแบบนี้
พอพูดถึงกลยุทธ์ต่างๆ แล้ว มันก็พาเราไปสู่เรื่องที่จับต้องได้ยากขึ้นนะคะ แต่ดิฉันว่ามันคือหัวใจของการลงทุนเลย นั่นก็คือเรื่องของจิตวิทยา
ครับ
ซึ่งในบทสนทนานี้ก็มีการถกเถียงกันในประเด็นคลาสสิกเรื่องเงินสดข้างสนาม หรือ money on the sidelines ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่พูดถึงกันทุกยุคทุกสมัยจริง
มุมมองแรกก็เป็นแบบที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ค่ะ คือเงินเหล่านี้มีอยู่จริง มาจากกลุ่มคนที่พอใจกับผลตอบแทน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ในบัญชีเงินฝากที่ความเสี่ยงต่ำ แล้วก็กำลังรอจังหวะที่ดีในการเข้าตลาด
ๆ ครับ
แต่มีอีกมุมมองหนึ่งที่ดิฉันว่ามันมันน่าทึ่งมาก เขาอ้างอิงรายงานของบริษัท Schwab ที่บอกว่าบัญชีที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดคือบัญชีของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
โอ้โห
ซึ่งนำไปสู่ข้อสันนิษฐานที่น่าคิดว่า หรือเงินสดข้างสนามจำนวนมากที่เราพูดถึงกัน อาจจะเป็นเงินในบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย เพราะเจ้าของบัญชีเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งเป็นมุมมองที่พลิกความเชื่อเดิมๆไปเลยนะครับ
แต่มันฟังดูสุดโต่งไปหน่อยไหมคะ คือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเงินจำนวนนั้นมันมีนัยยะสำคัญจริง ๆ หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่าที่น่าสนใจ แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดในภาพรวมขนาดนั้น
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าคงไม่มีใครรู้ตัวเลขที่แท้จริง แต่สิ่งที่ทฤษฎีนี้ทำคือการตั้งคำถามกับความเชื่อพื้นฐานของตลาด
อืม
ถ้าทฤษฎีนี้มีส่วนจริงแม้เพียงเล็กน้อย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองแนวรับของตลาดไปเลยนะครับ เพราะนักวิเคราะห์หลายคนมักจะมองว่าเงินสดข้างสนามคือกระสุนสำรองที่รอวันจะยิงเข้ามาพยุงตลาดในยามที่ราคาตก
ค่ะ
แต่ถ้าเงินก้อนนั้นเป็นเงินผีที่ไม่มีวันถูกนำมาใช้จริง มันก็หมายความว่าตลาดอาจจะไม่ได้มีแนวรับที่แข็งแกร่งอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้ได้ก็ได้
พอคิดแบบนี้แล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอีกมุมมองที่ สาม ที่มาจาก เอ ไอ ซึ่งพยายามจะเปลี่ยนกรอบของคำถามไปเลย จากที่เคยถามว่าเงินจะเข้ามาในตลาดเมื่อไหร่ ไปเป็นต้องมีเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้คนยอมสละผลตอบแทนที่ปราศจากความเสี่ยง แล้วย้ายเงินสดนั้นออกมารับความเสี่ยงในตลาดหุ้น ซึ่งเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ
การเปลี่ยนมุมมองมาที่ตัวนักลงทุนเองนี่แหละครับ ที่เป็นประเด็นสำคัญมาก ในบทสนทนามีคำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการรับมือกับความผันผวนของพอร์ตการลงทุนหรือ พี แอนด์ แอล ว่าอย่าเทรดตาม พี แอนด์ แอล คืออย่าตัดสินใจซื้อขายตามจำนวนเงินบาทที่บวกลบ แต่ให้สนใจที่เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงมากกว่า
อ๋อ
เพราะสมองของคนเราจะตอบสนองต่อการเห็นเงินหายเป็น หนึ่งแสน บาท รุนแรงกว่าการเห็นพอร์ตลบเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาก ทั้งๆที่มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งอารมณ์ตรงนี้มักนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ
โห ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ ไม่เคยนึกเลยว่าพฤติกรรมการลงทุนของเรา อาจจะถูกขับเคลื่อนโดยสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตจริง มันเหมือนกับว่าตลาดหุ้นกลายเป็นพื้นที่สำหรับเติมเต็มตัวตนของเราไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และมันลึกไปกว่านั้นอีก คือมีการเชื่อมโยงพฤติกรรมการหยิบมือถือขึ้นมาเช็คพอร์ตตลอดทั้งวัน กับสิ่งที่เรียกว่า สไตล์ความผูกพันแบบวิตกกังวล หรือ anxious attachment style
อืม
ซึ่งเป็นลักษณะทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลย แล้วท้ายที่สุดมันก็นำไปสู่หลักการที่สำคัญที่สุดที่ว่า จงรู้จักตนเอง หรือ know thyself โดยมีการยกตัวอย่างเรื่องความต้องการหลัก หรือ core needs ของคนเรา เช่น หากใครคนหนึ่งมีความต้องการการผจญภัย หรือ adventure ในระดับสูง แต่ชีวิตจริงของเขาอาจจะเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเข้ามาเทรดแบบเสี่ยงเกินความจำเป็นในตลาดหุ้น เพื่อเติมเต็มความต้องการที่ขาดหายไปในชีวิตจริงโดยไม่รู้ตัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเข้าใจในจิตวิทยาของตัวเอง เป็นเครื่องมือที่ส่งพลังอย่างยิ่งในการลงทุนครับ
พอเข้าใจภาพปัจจุบันและมิติด้านจิตวิทยาแล้ว เราลองมองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะว่า มีปัจจัยอะไรที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทิศทางของตลาดได้บ้างค่ะ
ครับผม ประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงก็หนีไม่พ้นนโยบายดอกเบี้ย และธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ ซึ่งมีการวิจารณ์จากนักลงทุนบางกลุ่มว่าเฟดมักจะช้าไปเสมอ หรือ late to the party ทั้งตอนขึ้นและตอนลงดอกเบี้ย
ค่ะ
และมีมุมมองที่สนับสนุนให้เริ่มลดดอกเบี้ยได้แล้ว เพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจจริง และภาคธุรกิจขนาดเล็ก ที่กำลังได้รับผลกระทบจากต้นทุนการเงินที่สูง แม้ว่านั่นอาจจะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยก็ตาม
แต่ดูเหมือนจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นักลงทุนในวงสนทนานั้นให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนั่นคือการหมดอายุของ Options ในเดือนมกราคม หรือที่เรียกว่า January OPEX
January OPEX
นี่คือจุดที่ทุกคนจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะมันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงทิศทางตลาดในระยะสั้นได้
ช่วยอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะว่าทำไมการหมดอายุของ Options ถึงมีความสำคัญขนาดนั้น
ลองนึกภาพมันเหมือนเขื่อนที่กั้นน้ำขนาดใหญ่ไว้ครับ
เขื่อน
ออปชันคือสัญญาทางการเงินจำนวนมหาศาลที่นักลงทุนรายใหญ่ใช้บริหารความเสี่ยงและเก็งกำไร เมื่อสัญญาทั้งหมดนี้หมดอายุในวันเดียวกัน มันเหมือนกับการพังทลายของเขื่อนนั้น มันบังคับให้ผู้เล่นรายใหญ่ ต้องปรับสถานะการลงทุนของตัวเองขนาดใหญ่ อาจจะต้องซื้อหรือขายหุ้นจำนวนมาก เพื่อปิดสถานะเดิมทำให้เกิดสภาพคล่องปริมาณมหาศาลไหลเข้าสู่ตลาดในเวลาอันสั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งพลังของเงินก้อนนี้สามารถปลดล็อกทิศทางของตลาด และกำหนดแนวโน้มไปได้อีกหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการเคลียร์กระดานแล้วเริ่มเกมใหม่ ซึ่งในบทสนทนามีการย้อนไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่สถานการณ์คล้ายกันมาก คือตอนนั้นตลาดดูย่ำแย่และซบเซาสุดๆ แต่พอหลังจากช่วง OPEX ผ่านพ้นไป ตลาดก็กลับพุ่งทะยานเป็นกระทิงอย่างรุนแรง ในนั้นใช้คำว่า release the hounds หรือปล่อยสุนัขล่าเนื้อเลยทีเดียว
ครับผม
คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมในปีนี้หรือไม่
นั่นเป็นคำถามที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ ซึ่งก็คงไม่มีใครให้คำตอบที่แน่นอนได้ในตอนนี้
ค่ะ งั้นก่อนจะจบการเจาะลึกในวันนี้ เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จากการพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ ข้อแรกคือ ตลาดกำลังอยู่ในภาวะหมุนเวียนกลุ่มลงทุนอย่างชัดเจน เงินทุนกำลังไหลออกจากหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ไปยังสินทรัพย์ที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจจริง และสินทรัพย์เสี่ยงทางเลือกอื่น ๆ อย่างเช่นคริปโต
ครับ
ข้อ สอง คือ ในตลาดที่มีความผันผวนและไม่แน่นอนเช่นนี้ การรู้จักตัวเองและเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังการตัดสินใจของเรา กลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดในการเอาตัวรอดและสร้างผลตอบแทนค่ะ
ถูกต้องที่สุดครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้าย ผมอยากจะชวนให้ลองขบคิดต่อในประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก จากการพูดคุยที่เราวิเคราะห์กัน ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การย้ายเงินสดข้างสนาม เข้ามาในตลาดหุ้น
ค่ะ
แต่มีช่วงหนึ่งที่ผู้พูดในวงสนทนาเกริ่นถึงการที่คนอาจจะนำเงินไปซื้อสินทรัพย์ในโลกจริง หรือ real world assets ที่อยู่นอกตลาดหุ้น
อืม
เลยอยากจะตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้ว่า จะเป็นอย่างไร หากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตลาดในรอบต่อไป ไม่ใช่การที่เงินสดไหลเข้าสู่ตลาดหุ้น แต่กลับเป็นการที่นักลงทุนในตลาดหุ้นเอง ที่เริ่มย้ายเงินทุนออกไปสู่สินทรัพย์ในโลกจริงแทน เช่น ที่ดิน งานศิลปะ หรือธุรกิจส่วนตัว
น่าคิดมากค่ะ
การหมุนเวียนของเงินทุนในลักษณะนั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง และมันจะส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของเศรษฐกิจในภาพรวมของเราบ้าง นี่คือคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อครับ